ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมเกษตรกรไทย ร้องเรียนมาที่ข่าว3มิตินะครับบอกว่าถูกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สั่งระงับบัญชีกลางของสมาชิกเครือข่ายกว่า 500 คนทั่วประเทศพร้อมถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพทำให้เสียหาย ส่วนผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายธกส.ก็ชี้แจงนะครับว่าจำเป็นต้องระงับบัญชีชั่วคราวเพราะว่าเครือข่ายแอบอ้างชื่อธกส.ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องและยังอยู่ระหว่างส่งเรื่องให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบพฤติกรรมเครือข่ายนี้ด้วย ติดตามกับคุณมาลินีวันทองครับ
กระบวนการทำของเราเป็นแบบนี้ และถ้าหากว่ามีคนกล่าวหาว่าเราเป็นมิจฉาชีพ อย่างนี้ผมเชื่อนะครับ 100% ประชาชนที่มีความรู้และเข้าใจเหมือนอย่างพวกเราไม่ยอม มันเสียวงตระกูลนะครับคำว่ามิจฉาชีพมันแรงนะฮะออกก็สามารถมาเขียนใบลาออกในกลุ่มนั้นๆได้
ประธานเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมเกษตรกรไทยและสมาชิกนำหลักฐานเป็นเอกสารฉบับนี้ร้องเรียนกับข่าว3มิติ โดยอ้างว่าถูกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.กล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพโดยการติดประกาศเตือนภัยที่หน้าธนาคารบางสาขาและเผยแพร่ผ่านแอปพลิเคชันไลน์ทำให้ผู้ร้องเรียนได้รับความเสียหายอย่างมากและยังถูกธกส.ระงับบัญชีของสมาชิกทั้งหมดนอกจากนี้ยังได้รับหนังสือจากธกส.ให้หยุดการกระทำที่อ้างชื่อของธกส.ด้วย
จะถามว่าถ้าเราไปทำกับธกสอย่างนั้นธกสจะฟ้องเราไหม แต่วันนี้ธกสทำให้เราเสียหายธกสต้องมาแก้ข่าวให้เราครับ ไม่ใช่มานิ่งแล้วก็มีหนังสือไปหาเรา แล้วก็สั่งระงับบัญชีเราแต่วันนี้เราถูกกล่าวหาว่าเป็นมิจฉาชีพ มันเป็นปัญหาที่บอกตรงว่าทำลายจิตใจกันมากๆเลย
ผู้ร้องเรียนยืนยันว่าเครือข่ายได้ดำเนินงานตามกฎหมายพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนปี 2548 ได้จดทะเบียนและใช้ชื่อว่าเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมเกษตรกรไทยเมื่อวันที่ 9 มกราคม ปี 2554 โดยดำเนินงาน 2 รูปแบบคือออมทรัพย์ชุมชนหรือกองทุนสวัสดิการซึ่งสมาชิกต้องเปิดบัญชีออมทรัพย์สัจจะกับธกส.และรูปแบบที่ 2 คือร้านค้าชุมชนที่สมาชิกร่วมกันเป็นเจ้าของซึ่งสิทธิประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับคือทุนการศึกษาเบี้ยประชุมเงินปันผลสิทธิกู้ยืมเงินได้รับเงินบำนาญและเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต
จริงๆแล้วในสิทธิ์ของการเป็นสมาชิกนั้น ถ้าเรามีการออมเดือนละ100 บาท เมื่อเราครบ 3 เดือนขึ้นไป เราสามารถกู้ได้เป็นขั้นบันได 5,000 บาท ถ้า 6 เดือนขึ้นไปปุ๊บแล้วเรากู้ได้ 30,000 ถ้า 9 เดือนขึ้นไปเรากู้ได้ 100,000 ซึ่งตรงนี้เราถามว่าออมเพียงแค่เดือนละ100เขาพอ มาปิดกั้นเราปุ๊บมันก็ทำพลาดโอกาสนี้ไปครับ
ในขณะที่โครงการเรากำลังก้าวเดินต่อไป อย่างด้วยความถูกต้องเนี่ยอยู่มาวันหนึ่งวันที่ 21เนี่ยธส.ได้ประกาศว่าเราเป็นมิจฉาชีพแล้วสั่งระงับบัญชีเรา ไม่ให้เปิดไม่ให้ออมและไม่ให้ถอน ตอนนี้ปิดล็อกสนิท การเดือดร้อนสำคัญที่สุดหมายความว่าเงินของสมาชิกทั้งหมดเนี่ยนะครับตอนนี้ไปอยู่ที่ธกส.หมดเลย แล้วยังไม่ให้พวกเราเปิดยังไม่ให้พวกเราถอนเพราะฉะนั้นในฐานะ ประธานเครือข่ายกทม ขอเรียกร้องความ ยุติธรรมและความเสมอภาคและสิทธิพื้นฐานของประชาชนในครั้งนี้กลับคืนมาด้วยครับ
ข่าว3มิติตรวจสอบข้อเท็จจริงจากผู้อำนวยการฝ่ายกฎหมายของธกส.
อย่างวันที่1 กุมภาพันธ์นะ
ซึ่งนำหลักฐานเป็นเอกสารมาชี้แจงว่าการดำเนินงานของเครือข่ายมีการแอบอ้างชื่อของธกส.ว่ามีส่วนสนับสนุนหรือเกี่ยวข้องทำให้สมาชิกอาจเข้าใจผิด เมื่อตรวจสอบจากเอกสารที่ระบุว่าสมาชิกต้องเปิดบัญชีกับธกส.และยินยอมให้หักเงินในบัญชีของผู้สมัครเพื่อโอนเข้าบัญชีของเครือข่าย กรณีนี้ธกส.เห็นว่าเป็นการทำธุรกรรมที่มีความผิดปกติเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายจึงได้สั่งระงับบัญชีชั่วคราว
เราก็พบว่าข้อเท็จจริงว่า เครือข่ายวิสาหกิจชุมชนเกษตรกรไทยเนี่ยนะครับ ไปมี นิติสัมพันธ์กันแล้วกันเนาะ นะครับในเชิงธุรกิจกับ บริษัทเอ่ยนามเขาได้ไหมเนี่ย นะบริษัทนี้แล้วกัน นะครับซึ่งเป็นธุรกิจ ขาย อาหารเสริม นะขายอาหารเสริม มีโลโก้ที่มายื่นกับเรา มีโลโก้ของบริษัท ลองดูถ้อยสำนวนเหมือนเลยครับเนื้อข้างในนะครับแล้วก็มีการพูดเชื่อมโยงธกส.ในอินเทอร์เน็ตตัวนี้อีกในเว็บไซต์ของตัวนี้อีก
นอกจากนี้ธกส.ยืนยันว่าหากเครือข่ายทำกิจการอย่างถูกกฎหมายยินดียกเลิกการระงับบัญชีดังกล่าวแต่เพื่อป้องกันความเสียหายจำเป็นต้องตรวจสอบให้แน่ชัด โดยส่งข้อมูลให้กรมสอบสวนคดีพิเศษตรวจสอบพฤติกรรมดังกล่าวแล้ว มาลินีวันทองข่าว3มิติรายงาน